สวัสดีค่ะพี่ไพรัชใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับผม
ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็ทำค้าขายแล้วก็ทำงานก่อสร้างฮะ
ก็คือนอกจากการค้าขายก็รับจ้างก่อสร้าง
ครับผม
และเห็นว่าถ้าสมมติมีตลาดใหญ่ต้องตื่นเช้ากว่าเดิมด้วย
ตื่นเช้ากว่าเดิมฮะ ตื่นตี 3:30
ทำอย่างนี้มานานหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มค้าขายมานี่ก็10 กว่าปีแล้วครับ
ทำงานแบบนี้หนักๆทุกวันเลย มีปัญหาเรื่องของสุขภาพบ้างไหมคะ
แต่ก่อนหน้านี้มีพวกไมเกรน เบาหวานไขมันความดัน
อาการเริ่มแรกเป็นยังไงคะ
มันก็มึนๆมึนศีรษะวนเวียนศีรษะอย่างเดียวแล้วก็มีอาการหน้ามืดวูบลงไปเลย แล้วเจ้าของตลาดก็มาเอาไปส่งโรงพยาบาล
ใจตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ห่วงทั้งลูกห่วงทั้งตัวเองนะครับ ตอนนั้นน้ำหนักลดลงไป13 โลอะ
มีการพักฟื้นบ้างไหมคะมีการหยุดทำงานหรืออะไรบ้างไหม
ไม่ ก็ทำตลอด นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็กลับมา
ทำไมถึงไม่หยุดงานนะคะ
ก็มันไม่มีคนทำนะฮะ
หลังจากที่ไปหาหมออาการดีขึ้นไหมคะหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็นให้หายอะฮะไมเกรนอะไรพวกนี้มี มาเรื่อยๆอะ
แต่ว่าตอนนี้ดูสุขภาพดีมากเลยเริ่มจากอะไรอะคะทำไมถึง
ก็เริ่มจากน้ำสมุนไพรโพชงนะครับ
ได้ดื่มสมุนไพรโพชงครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไอ้พวกอาการปวดศีรษะไอ้พวกไมเกรนตรงนี้มันก็ดีขึ้นนะฮะ มันภายในอาทิตย์หนึ่งนี่ไม่มีอาการนะ ตามปกติมันจะวันเว้นวัน อาการหน้ามืดก็ไม่มี สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้น
ปัจจุบันก็แปลว่าทำงานได้
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ทำงานเหมือนเดิมครับ
ถ้าวันนั้นพี่ไม่แบบตัดสินใจที่จะซื้อน้ำสมุนไพรโพชงดื่มเนี่ย ตอนนี้จะเป็นยังไงคะคิดไหมเอ่ย
ก็คงจะ ไม่รอดนะครับ <laughs> เพราะว่าน้ำหนักมันลดเยอะ น้ำหนักมันหายเยอะ ก็ไม่ได้โฆษณาไม่ได้ขาดจ้างอะไรนะฮะ ก็ที่ผมรับประทานมานี่ก็อยู่ประมาณปีนึงฮะ ก็ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นก็ลองรับประทานดูครับ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง